เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้กับช่อง BossTV C137 นะครับผม วันนี้จะมา ทำสระน้ำไอ้สระ ขุดสระเก็บน้ำครับผม แป๊บเดียวแป๊บเดียว จะเสร็จเดี๋ยวต้องเอาดินถมไม่รู้ตอนไหน เดี๋ยวก็ต้องเอาดินถมเพราะว่า สระใหญ่ขนาดนี้น่าจะนานหน่อยทุกคน นู่นนะตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่กองดินตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวขุดมานี่ ไอ้ตรงนั้นก็ ขุดแบ่งกันไอ้ตรงกลางๆนี่เป็นทาง ไว้ให้รถเดินไง เป็นไงฉลาดไหม ผมวางแผนได้ กากมาก อุ้ยตกตกตก ตกตกตก รถมันแรงรถมันแรง รถมันร้อนยามที่นอน มันร้อนยามที่นอน วัยรุ่นรถมันร้อน เน้นเน้น เน้น เน้นเน้นเน้น เอาสิละกู ผมรู้สึกว่าต้อง ชีตาเอาเลย ขุดกันเลยทุกคน เอาละ พร้อม ดันเลยยิงเงี้ย เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย อย่ารถดำถอยมาเนี่ยแล้วก็มาเทดินข้างบนนี้ก็ทำทางไว้ตรงนี้ ทำทางไว้นั่นรอยรถดำ รอยรถดำ จอดไว้ที่เดิม ไปจอดไว้ใกล้ไหนดีวะ เออ เงี้ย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  ปิ้ว ฮะ เงี้ยปิ้ว ฟ้า ก่อน ผมต้องไปตักดินแถวนี้ เลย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  เลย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  ไม่ได้หมอ กูคิดติดหาพองว่าสู
คือเล่นของธรรมชาติดีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นละครเราชอบเล่นละครนะแบบเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะโชว์ ก็เลยก็ บู๊แล้วก็ต้องเล่นละครแล้วก็ดูด้วย เป็นคนที่
ขึ้นแคทเลยทุกคนขึ้นแคทเลย ขึ้นแคทขึ้นแคท มา นี่แคทเปิดไฟเปิดเหี้ยอะไรวะ ปิดไฟเออดีนะ ผมจะขุดถึงกองดินน่าจะยาวหน่อย อันนี้ EP เท่าไหร่นะผมไม่รู้เหมือนกัน EP เท่าไหร่ แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยขยันลงคลิปเลยทุกคน นี่ก็ตอนเย็นแล้วผมก็ต้องนอนประมาณ2 ทุ่มถ่ายคลิปไม่ได้ ผมมีคลิป Roblox จะลงด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงทุกคน ต้องลงตอนทำงานนี้เสร็จอะทำงานนี้เสร็จแล้วก็ ลงงานนี้ก่อนแล้วค่อยลงตามแล้วค่อยลง Roblox ตาม ผมไม่ได้จบในวัยนี้นะเพราะว่าพื้นที่มันเปลือง บัมก็ถอยมาหน่อยไม่ได้เลยกู ถอยไม่ได้หรอกเนาะมันติด เอาละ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 โอเคแล้วก็โยนเรียบร้อยพอดีเป๊ะ เต็มพอดีเลย โอเคเลย เดี๋ยว โอเค โอ้โหแม่ง แต่รถเราก็ยาวด้วยสิโอ้ย พอ โอ้โหโอ้โห สอยคนไปแดกเรียบร้อยครับหายไปแล้ว
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
เฮ้ย
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เป็นตาหำใหญ่ หำหำหำใหญ่ ลุยกันเลยตามุยละมุยตาลุย ลุยลุยลุย แมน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  ยู โอ้ ไอ้เหี้ยไปไม่ได้ เอาแล้วคน ถอยใหม่มึง ผมไม่ต้องเอาแคปออก เยอะเยี่ยมแม่ง เกือบแล้วมึง เกือบ ถอยถอยถอย ชิบหายเอ้ยเกือบแล้วกู แม่ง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  ถอยไปพี่ลุยหยุดหยุดหยุดพี่หยุดหยุดหยุดถอยถอยพี่ถอยถอย มึงก็ เดี๋ยวกูต้องเดินหน้าอีก นาน พอดีเป๊ะเลย ยัง โอเค
ผมบอกที่ว่าผมไม่ได้ทำให้ทุกคนเราจะ
เกือบตกทุกคนเกือบตก ถามว่า ทำไม มันต้องติดตรงนี้ แล้วพวกกูจะเอาขึ้นมาได้ โอ้ย เหี้ย เมื่อไหร่กูจะเอาขึ้นได้เนี่ยกูนานนะ นานนะจริงๆนานมากนะ แล้วเราทุกคนจะไม่ได้ดูผมขุดสระแทน ทุกคนจะไม่ได้ดูผมขุดสระทุกคนจะได้ดูผมเอารถขึ้นตรงนี้แทนละ ผมจะเป็นคนดังให้ได้ทุกคน ถ้าใครเลิกติดตามผมก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการตัดกำลังใจแล้วกันนะ คนที่เข้ามาดูอะ เยอะๆกด ให้ดูหน่อย นะ กดติดตามให้หน่อยนะขอร้องขอร้องละ ผมต้องการเป็นคนดัง แต่ใครต้องการเป็นคนดังทั้งนั้นเลย อย่าให้คนอื่นชื่นชม โอ้โห โอ้ย ช่วยมาหน่อยดิครับ โอ้โหมันมาจ่อหน้าอย่างนี้เลย มันขึ้น ครับ ออก ออกอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น โอ้ย โอ้ โอ้ ทุกคนเคยดูหนัง เสือหลอกสิงลิงหลอกเจ้าปะ อ้าวอย่าพูดปุ๊บมาปั๊บเลยขึ้นได้ละ เอาแล้วเอาแล้ว ไม่เอาไม่เอาอย่าตกโอเคหมดโอ้ยเครียดทำตั้งแต่บ่ายยันมืด ชิบหาย โห ขนาดนี้เลย อะไร โอเคผมลงแค่ตรงนี้ดีไหมเนี่ย ชิบหายทุกคน ไม่เป็นไรทำไว้ก่อน เดี๋ยวตรงนี้มีทางขึ้นอยู่ค่อยทำทางลงตรงนี้ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยทำทางลง ไม่เป็นไรหรอกนะ ค่อยทำทางลง เอว เฟ ไม่รักเราเธอรักเขา กูไม่ต้องไม่เอารถลงละอยู่นี่แหละ ไม่ต้องลงละอยู่เนี้ยแหละอะ เดี๋ยวค่อยมาดัน แมคโคร แมค นี่ มึงมาจ่ออย่างนี้กูจะมองไงเนี่ย ยังไงเนี่ย โอ้เว้ยอย่าเลย ติดดินจะหลุด เอ้ย ช่วงนี้ชักแยะ ทำงานครับทำงานงาน งาน โอ้ทุกคนผมลืมเอากันบ้านอังกฤษมา ไม่นะผมลืมเอากันบ้านอังกฤษมาตอนนี้ก็14 นาทีแล้ว ไม่ต้องผมจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนได้ไหม แล้ว EP หน้าค่อยมาต่อกันต่อ โอ้ เวลาผมเทนี่เสร็จผมจบเลย เธอไม่รักเขาเธอรักเขา ขึ้นเอาขึ้นขึ้นเลยเอาขึ้นเอาไป เอาขึ้นเทเอาเทเทเลยเทเอาเท เทเท จบกันในเท่านี้ สำหรับวันนี้จบกันเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ